ก้อนขี้หมานะครับหรือ bite turbo นะครับ
ครับ
เอ่อมันมีความสำคัญหรือมีความจำเป็นช่วยในแง่อะไรบ้างในการจัดฟัน
กรณีที่คนไข้สบลึกนะครับสบลึกก็เรียกว่า deep bite คือ ฟันบนฟันล่างเวลาสบกันแล้วเนี่ยถ้าน้องกัดฟันเห็นว่าเวลาเรากัดฟันเนี่ยฟันล่างเราไม่ไม่เห็นฟันล่างเลยนะครับคนนี้เขาเรียกว่า deep bite นะครับคือเครื่องมือยกเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฟันที่สบกันผิดปกติเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับคือเราเพิ่มความยาวของใบหน้านะครับที่ว่าจัดฟันแล้วหน้าเรียวหน้ายาวก็เพราะตัวเนี้ยนะครับเป็นส่วนส่วนสำคัญมันจริงๆไม่ใช่แบบนี้นะฮะจริงๆของจริงๆมันเป็น มันเป็นเป็นเป็นคล้ายๆเหล็กจัดฟันแต่ติดด้านในแต่หมอไม่ได้มาใช้เพราะว่าต้นค่าใช้จ่ายมันจะสูงแล้วก็ คอสที่รักษามันจะสูงคือคนไข้ต้องจ่ายแพงขึ้นเราก็เราก็จะเป็น
ตัวอย่างให้ดูเนี่ยต้องใส่นานเท่าไหร่
ถูกลง โดยทั่วไปประมาณหนึ่งร้อยวันหกถึงเก้าเดือนนะครับผม
แต่คนไข้ก็จะเริ่มชินขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับภายในสองเดือนก็หายหมดแล้วครับไม่ไม่ค่อยมีใครจะบ่นนะครับผม นะครับ
งั้นก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะแปลกสักนิดนึงนะครับที่นิยมใส่ในคนไข้ที่ทำที่นี่นะครับก็คือ
ครับ
มันจะมีลักษณะเป็นให้กรงกันลิ้นนะครับ
อ๋อครับผม
อยากจะให้พี่เขาอธิบาย